เราจะไปเรื่องแรกก่อนอาจารย์ภาค
เรื่องแรกไปเกี่ยวกับเรื่องอย่างครับ
ติดตามเรื่องโอ้โหร่างทรงมาแรงเหลือเกินปีนี้เมื่อวานก็คุยไปแล้วใช่ไหม
อ่า
อ่าวันนี้มาเพิ่มเติมหน่อยร่างทรงศาลเจ้าทำความสะอาดอาวุธพร้อมแทงร่างกาย
โอ้โห
นี่แหละครับ
ที่ไหนครับเรื่องเกิดที่ไหนครับ
โคราชโคราช
โคราชบ้านเอง
ประตูสู่อีสานครับนะฮะร่างทรงศาลเจ้าต่างๆในจังหวัดนครราชสีมาโคราชบ้านเองเนี่ยนะครับต่างก็ได้ล่างอาวุธครับมีดาบและก็เหล็กแหลม
โอ้โห
เตรียมพร้อมสำหรับแทงร่างกายในพิธีแห่เทพเจ้ารอบเมืองเทศกาลถือศีลกินเจโคราชประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยครับก็เมื่อวานนี้เขาเตรียมการครับที่ศาลเจ้าศาลเจ้าพ่อเสือ
ครับ
นะซึ่งเป็นศาลขนาดใหญ่นะอาจารย์สุภาพ
ครับผม
ใหญ่สุดละในโคราชนะครับที่มีร่างทรงเข้าร่วมพิธีอิ่วเก้งพิธีอิ่วเก้งก็คือวันที่ร่างทรงเดินรอบเมืองนั่นแหละ
ครับ
นะครับ มีร่างทรงเข้าร่วมงานเนี่ยยี่สิบร่างทรงด้วยกันนะครับเพื่อพิธีอัญเชิญองค์เทพเจ้านะครับแห่รอบเมืองนะในวันอิ่วเก้งหรือในเทศกาลถือศีลกินเจนะครับซึ่งเช้าวันนี้ได้เริ่มต้นแล้วนะครับที่เมืองโคราชนะครับ
ครับ
โดยเขาเตรียมการตั้งแต่เมื่อวานก็คือว่าเอาอุปกรณ์ทั้งหลายเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นดาบเป็นเหล็กแหลมเนี่ยนะฮะเอามาขัดสนิมออกก่อนอาจารย์
โอ้ไม่งั้นแทงไปแล้วเดี๋ยวสนิม
ขัดสนิมแล้วเอาเอาแอลกอฮอล์มาล้าง
โอ้
มาล้างเพื่อฆ่าเชื้อโรคนะครับแล้วก็ชโลมด้วยน้ำมันพืช
ครับ โอ้โห
ถามว่าชโลมทำไม
ทำไมชมโลน้อมพืชล่ะครับ
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดสนิม
อ๋อโถ
ซึ่งปีหน้าก็จะมาทำเหมือนเดิมอีกนะครับ
อ๋อ
<laughs> ป้องกันได้ไหมเนี่ยนะนี่น่าสงสารมากนะฮะแล้วก็จะมีการเนี่ยนะฮะแล้วก็จะเดินกันไปนะครับนี่เห็นไหมอาจารย์เครื่องไม้เครื่องมือ
โอ้ แทงปากแทงลิ้นนะครับ
อ่าโอ้โหนี่ครับมีเฉพาะบ้านเรานะแบบนี้อาจารย์สมภาค
เหรอครับ
นะครับ
เพราะว่าเทศกาลนี้เทศกาลดีมาก
ใช่ใช่
นอกจากกินเจแล้วจะต้องมีการควบคู่นะ
อ่า
ต้องถือศีลด้วย
ถือศีล
ใช่ไหมครับ
นะฮะนี่นี่นี่เอากระดาษทรายกระดาษทรายนะกระดาษทรายมาขัดมาทำความสะอาดเหล่านี้นะครับแล้วก็ที่จะเดินไปเนี่ยร้านค้าทั้งหลายเนี่ยอาจารย์ทางที่เขาจะเดินไปเนี่ยเทพที่จะเดินไปรอบเมืองเนี่ยเขาจะมีธงทิวนะ
ครับ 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 โอ
ปัก้ไว้รอบเลยว่าเออจะไปทางนี้แหละนะครับทีนี้
ครับ อ๋อ
ร้านค้าหรือบ้านเรือนหลังใดเนี่ยต้องการความเป็นสิริมงคล
ครับผม
นะครับก็ต้องนะฮะตั้งโต๊ะไว้รอรับหน้าบ้านเลย
อ๋อ
นะครับ เพราะว่าเวลา ขบวนเดินมานะฮะเทพเดินมาเทพก็จะมาให้พร
โอ้
ผ่านบ้านหลังใดนะครับก็ให้จุดกระโพกนะครับ
อะไรครับจุดกระโพก
อัปทัด
อ๋อ
จุดกระโพกให้ดังที่สุดเขาถือว่าถ้าจุดกระโพกดังที่สุดนี่นะ
ครับผม
ชื่อเสียงเงินทองจะไหลมาเทมายิ่งกระโพกนั้นดังมากเท่าไหร่
ตุ้ม
ตุ้มไปแบบปัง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 นะ
อ๋อปัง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 อ๋อ
นะครับ
ปะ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 
เออน่ะน่ะน่ะนะก็จะ
นี่
ชื่อเสียงเงินทองก็จะมาเท่านั้นแล้วก็ตอนเช้าเนี่ยเห็นไหมเขาเริ่มแล้วครับอาจารย์
โอ้ ครับ
ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีแล้วก็แห่ไปรอบเมืองโคราชนะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วปีนี้เนี่ยโอ้โหเป็นขบวนใหญ่ของโคราช
มีขวานด้วยเหรอครับผม
มีทุกอย่างมีหมดแหละอุปกรณ์
ขวานเคียวเหล็กแหลมแหลมนะครับ
นะครับ ใช่ใช่ เป็นขบวนใหญ่เป็นพิธีใหญ่มีศาลเจ้าเข้าร่วมยี่สิบสองแห่งด้วยกัน
โอ้ โห ครับ
แล้วเริ่มแล้วตั้งแต่เช้าวันนี้ที่โคราชบ้านเองเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นเทศกาลที่ถือว่ามีชื่อเสียงของโคราช
ครับ ครับผม
เพราะว่าถูกบรรจุไว้ในปฏิทินการท่องเที่ยวของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
อุ้ย
นะครับนี่อย่างที่เห็นเนี่ยครับ
ยอดเยี่ยมเลยนะ
นะ
นี่ถือว่า ถือศีลกินเจนี่
กินเจ
กินเจนี่ต้องกินเป็นพืชผัก
ห้า
ถูกไหมครับผลิตภัณฑ์ที่มาจากสัตว์เนี่ยจะไม่กินเลย
อ่า ไม่ได้เลย
นมไข่ไม่ได้
เออ
แล้วผมอยากจะถามอาจารย์สมชายนิดหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่มาจากสัตว์เนี่ย
ว่า ครับ
น้ำผึ้งนี่กินได้ไหม
น้ำผึ้งกินได้
เหรอ
เออแต่ว่าเขากินได้คือถือศีลต้องเคร่งพอสมควรอะไรที่มีเนื้อเนี่ยไม่ได้บางคนไปร้องคาราโอเกะ
เออ
ไม่ได้นะครับ
ทำไมครับผม
เพราะคาราโอเกะนี่มีเนื้อ
เอ้า
นะครับแล้วร้องตามอ่ะต้องต้อง มีเนื้อ
โอ้มีเนื้อไม่ได้
ไม่ได้เลย
อะไรที่เป็นเนื้อไม่ได้
ไม่ได้
โอ้โห
ต้องเคร่งนิดนึง
ต้องเคร่งครัด
ต้องเคร่งนิดนึง
ครับ
นะ
นี่มีเนื้อไม่ได้